โยโยโยก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คือคลิป Plant vs Brainrot อี พี ที่หนึ่ง part ที่สอง ช่วงกลางคืนนะครับ ซึ่งผลประกอบการวันนี้ก็คือแค่หาแอบมาอัพตรงนี้หมดแล้ว ก็คือมาแบบเสริมทัพไว้ก่อนหน่อย จะได้แบบไม่จะได้ไม่ค่อยเกลือนักฮะอ่าซึ่งผมก็ไปทำอันนี้มานิดนึง เพราะว่าอยากจะลองทำดู ซึ่งตังก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าดูสิฮะทำไมมันทำจังสี่ มันจะเอาบอมบาดิโดคโคดิโดกับเด็กที่เพิ่งเริ่มเล่นกลางวันนี้อืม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 ตือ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 ตึงตึงตึงตือตือตือตึงตึงตือให้เกมบอลร้องไงนะนี่เกมไปแล้วเอ๊ะชอบมีอะไรขายพุทธพุทธพุทธปิดปิดปัดปิดปัดปัดอืมตื้อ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 อ่าซึ่งตอนนี้เราถึงสองร้อยตัวแล้วนะทุกคนตอนเนี้ยเดี๋ยวอีกสักแป๊บหรือก็ไม่นานนี้แหละ เราจะต้องได้บอสนะทุกคน ซึ่งคลิปคลิปของช่วงกลางวันคือกระแสดีอยู่นะ และคลิปนี้ปรับปรุงมาแล้วนะทุกคน เพราะว่าข้อบกพร่องเยอะมาก แต่ไม่ต้องห่วงคลิปนี้ ถ้าฟังถึงตรงนี้แล้ว ก็ต้องรู้สึกได้ถึงคุณภาพบ้างแหละนะอ่ะซึ่งเสียงตอนนี้จะไม่มีเสียงกระตุกกระตุก ภาพก็แตกนิดหน่อยนะ เพราะโทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยไหว โทรศัพท์แล้วก็กราฟิกนี่คือแตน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 สุดเลยนะตอนนี้ไม่แหลกก็แสงแล้วนะครับกลางคลิปเลย นี้ผมยังอยากจะได้บอสตัว ทำไงกันเด็ก ได้บอส อยากได้บอสก็ต้องทำบอสนะ ไม่ใช่นะเรานะเราไปนะ อืมดีเลย ซี พี ยู ตอนนี้ก็คือทำงาน หกสิบเฮิร์ตซ์แล้วนะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ความคือตอนนี้คือทำงานหนักแล้ว ขนาดแบบนี้มันยังทำให้ โทรศัพท์เครื่องนี้หนักได้ก็ เกินไปเบนล็อตเองนะ นี่ดีนะผมไม่ไปเล่นพวกแบบ เอฟเฟกต์สวยๆมันจบชีวิตแม่มันจะหนักหน้า อืม ตึ๊ดตึ๊ด ตัวเป็นรถ ปิดปิด สีเข็ด มาที่เธอ ส่วนคือ ขอตัว โคตรโหด แต่ เอาเป็นเป่าวุ้นจิ้นเลย เป่าวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า แล้วอะไรต่อนะลืม ลืม ของฉันเจ้าชอบอมโอเล เซรามุนตาเลตกซ่องไต อันนี้ไม่เธอหยาบนะ อันนี้เป็นเพลงจริงๆนะ YouTube อย่าเพิ่ง ติตัดสินใจด่วน ด่วนขนาดนั้นนะว่าผมอันนี้ อย่าแบน อย่าแบนง่ายเหมือน Roblox นะ YouTube อันนี้เป็นเพลงนะ เป็นเพลงไม่เชื่อ search ดูได้ แล้วจะบอก YouTube ทำไม YouTube ไม่ใช่คนไทยสักหน่อยเนาะ แต่ทุกคนก็รู้เนาะว่าเพลง ส่วนคลิปนี้คือคลิปตั้งใจไปจัดๆของผมเลยนะ ฉะนั้น ขอคนละหนึ่ง ไลค์หนึ่ง sub ถ้าจะ คุณดูมาถึงตรงนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub นะครับ เพราะผมอยากจะได้กำลังใจมาก กำลังใจสำหรับการนั่งทำคลิปวันนี้ ที่ผมนั้นต้องเจออุปสรรคคือเน็ต chicken ใช่ฮะเน็ต chicken ฮะ วันนี้คือเน็ต chicken มากเลย ต้องพูดแบบ English ผสมไทย เขาจะฟังไม่รู้เรื่อง อืม แต่กูเดี๋ยว ผมจะพูดทำไมแบบนี้ อืมอืมเนาะ คือตัวอะไรนึกว่าโอดินบินดุน อืม ซึ่งตอนนี้ปิดเทอมอยู่นอนดึกได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ไม่ต้องสนใจเวลาสามทุ่มอะไรไม่มีไม่มี ยังไม่ครึ่งเลย แค่ฮะยังไม่สามทุ่มครึ่งเลย เนี่ย <laughs> ไม่ต้องสังเกตนะทุกคน ที่จริงผมต้องนอนสี่ทุ่ม แต่อยู่กับพี่พี่ให้เลท ก็เลยหวานเจ้าหวานจ้าหวานจ้า ก็นี่นะทุกคนผมได้อันนี้มา ต่อให้ทุกคนอาจจะมีแล้ว แต่ว่าสำหรับผมมันหายาก แครอทล้าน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 ชื่อ ไม่รู้จะเบิ้ลลิ้นทำไม ก็แป๊บนึงนะฮะทุกคนขอ ดูก่อนมันแจ้งเตือนบ่อยเกิน มากลับมาละ ตอนนี้ เป็นเวลาสามทุ่มสาม สามสิบสามนาที ตอนนี้ตัวเบนรอตที่ออกมาทั้งหมดในการเสกวอลนั้นคือสองเก้าเก้า งั้นก็ สคริปต์พระ
ตึงตึงตึงขณะนี้บอสได้ทำการออกมาแล้ว ขอให้ทุกคนระวังตัวและเตรียมตัวตีบอสได้
ทุกคน นั่นแหละ บอสของเรา มา เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ เราต้องได้เพื่อนทุกคนเราต้องได้ ยิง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  ได้ปะ จะบอกนะว่าไม่ได้อะ จะบอกนะทุกคน ผมไม่ได้อะ ไม่ ทำไมนะทุกคนทำไมเราถึงไม่ได้กัน ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมทุกคนทำไมถึงโชคชะตามาเล่นเนี่ยโอ้โห ทำไมผมถึงไม่ได้ โอ้โหกดผิดอีกอืม เรื่องนะครับเนี่ย อ่ะโชว์เวลเลย ไปปลูกสวนกันต่อ ไหนไหน ทำไมต้องเป็นสวนนู้นทำไมเป็นสวนนี้ เปลืองก็เปลืองอุปกรณ์หายหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวต้องไปทำใหม่แล้วนะทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งซับ งั้น ก็อย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นดูด้วย เพื่อที่เขาจะได้มาให้ความสุขสนานกับผมนะครับทุกคน งั้น วันนี้ ก็ต้องขอตัวลานะครับ บ๊ายบาย